อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉาสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
อามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเวรมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อามะพันเต ลำดับต่อไป ขอเชิญ คุณแม่อารี ได้มอบ ผ้ากาสาวพัส คือผ้าอังสะ ให้เจ้าหน้าที่เพื่อที่จะได้ ไป ห่มให้พระองค์ท่าน อาจารย์ภูลศรี ให้คุณแม่อารี มอบ ให้เจ้าหน้าที่สองท่านคือ คุณยืนยงจันทิมา และ ให้ให้คุณแม่นั่นแหละเป็นคนมอบทางนี้ มอบมอบให้สองท่าน ยืนยงจันทิมาหนึ่งท่าน แล้วก็ คุณพรทรัพย์ศรีหวงศ์ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่สองมอบให้ ตอนนี้เลยครับอขอผ้า ให้ทั้งสองท่านเป็นตัวแทน อของพวกเราได้ขึ้นไป ข้างบน เข็มกลัดด้วย
ตอน ที่ อ๋อ จะไป ไอ้มอบ ไม่ไม่ยายจะไปมอบ อ๋อไป ไป ถ่ายมานี่บอกไม่ได้ถ่ายกองกฐินเหรอแม่เอากองกฐินเหรอ
ความเอ่ยความดี เหมือนมณีล้ำค่ามหาศาล
แม่เอากองกฐิน เอาภาพนิ่งเอาภาพนิ่ง
เป็นความงามที่สะพรั่งจีรังกาล
ภาพนิ่ง
และหอมนานยิ่งกว่าบุปผาใด แม้ความดีอาจทำได้ยากลำบากอยู่ แต่ผลลัพธ์ก็สวยหรูกว่าสิ่งไหน เป็นอมตะที่คงอยู่คู่จิตใจ บันดาลให้เป็นสุขทุกคืนวัน สาธุขอบคุณท่านทั้งสองนะครับที่ได้เป็นตัวแทนของญาติธรรม ขึ้นไปห่ม ผ้ากาสาวพัสให้กับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ยืนขึ้น แล้วก็ ขอเชิญท่านยืนขึ้นทุกท่านนะครับ ยังยังครับ ยัง บัดนี้ ว่าตามนะครับ ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคลแล้ว ขออัญเชิญ ภูมิเทวา ผู้สิงสถิตณจอมปลวก โขดหิน และพื้นดิน รุกขเทวา ณพฤกษาใด อากาศเทวัน อันสถิต ณพิมาน ในนภากาศ ปวงเทพพยดา ทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์ อันประกอบด้วย ท้าวมหาราชทั้งสี่ อธิบดีแห่งจาตุมหาราชิกา เทวภูมิ สมเด็จพระอมรินทรา เทวาธิราช ประธานใหญ่ สมเด็จท้าวสุยามา เทวาธิราช อธิบดีแห่งยามาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสันตเทวาธิราช อธิบดีแห่งตุสิตาเทวภูมิ สมเด็จท้าวสุนิมิ สุนิมิตะ เทวาธิราช อธิบดีแห่งนิมมานะ รตีเทวภูมิ สมเด็จท้าวปรนิมิ ตะ เทวาธิราช อธิบดีแห่งปรนิมิต ตะวะสะวะ ตีเทวภูมิ ทั้งรูปพรหมสิบหกชั้น อันประกอบด้วย รูปพรหม ปาริชัชชา ปุโรหิตา มหาพรหมา ปริตาภา อปมานาภา อาภัสรา ปริตสุภา อปมาณสุภา สุภกินหา เวหะพรา อสัญญีสัตตา อวิหาสุทธาวาส อัตตปาสุทธาวาส สุทัสสาสุทธาวาส สุทัสสีสุทธาวาส